สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเขียนการบ้านกันนะคะ ซึ่งการบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นการบ้านที่ครูให้ลอกใส่สมุดนะคะ แล้วก็มาเขียนเอง แล้วก็กินข้าวไปด้วยข้าวอร่อยมาก
ได้มู
นี่นะคะคือแบบข้าวมันอร่อยจริงๆอ่ะ แล้วก็จะกินเลยนะคะ
เดี๋ยวก็หกใส่สมุดตัวเอง
ทุกคน แบบพี่ของเรามันหัวเราะเยอะมากเลยเราจะลงจริงๆนะคะ คือแบบพี่เราไม่กล้าลง
แต่ข้าวก็หกใส่สมุดครูด่า
พี่เราไม่กล้าลงคลิปนะคะเพราะ เป็นอะไรไม่รู้ ใจพี่มัวกับการกินข้าวเหรอคะ
แซ่บ
เออ พอ
กุ๊กไก่ชอบ
นะคะเรามาเริ่มทำเอือข้าวหกแล้วเอือไปเลย นะคะ แล้วเอา มันจะไปหน้าใหม่เลยค่ะเพราะว่าอีกนิดเดียวก็ไม่พอนะคะ ไปหน้านี้ดีกว่า
อุ้ย
นี่ค่ะ อีหยังคะทุกคนอีหยัง ค่ะ เราจะทำก่อนก็คือ จะถ่ายใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะคือแบบเราไม่มีการจับกล้องอะไรเลยทั้งสิ้น นะคะ นะคะเราจะเขียนบรรทัดแรกเลยนะคะแต่ เฮ้ยไม่ เขียนแล้วผิดแล้ว เขียนตรงแสดง อุ้ยทำไมที่สองเป็นงี้ อ้าวเขียนผิดอีกแล้ว นี่นะคะเราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ นี่อาจารย์เสียงคลิปนี้ดังไปหน่อยนะคะอุ้ยทำไมมันมัวอย่างเงี้ย คลิปนี้นะคะจะดังไปหน่อยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะ คือแบบอีกกี่นาทีจะเสร็จคะทำไมช้าจัง เอ้ยเด็กนะคะคนนี้นะคะทำค่ะ เอาผิดอีกแล้ว ลบออกก่อน ตอนนี้หิวข้าวมากแต่ว่าต้องถ่ายเอ้ยทำไมมันยาวอย่างเงี้ยคือแบบเห็นในกล้องแบบมันไม่ชัดไงทุกคน ค่ะเอาไม่ผิดอีกแล้ว ทุกคนคือเราต้องมากินข้าวอีกก่อนนะคะคือแบบเอ้ยเอียทำไมผมมันอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจับออกก่อน เดับ เฮ้ยทำไมน้ำซุปมันดูเหลืองอ่ะ นี่คือน้ำซุป
ครั้งนี้จะเป็นการทำครั้งที่3ของผมครั้งที่2เนี่ยคือมันเริ่มไม่ขึ้นแล้วครั้งที่3นี่น่าจะแบบแค่ไม่มีครั้งที่4นี่ผมว่าน่าจะไม่มีเลยคือที่ไหนเนี่ยดังเรื่องอะไรคลินิกไหนยังไงผมไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดแบบเรื่องกำจัดขน
คุณน้ำกวาค่ะ
เลเซอร์ขนนะที่กำลังคลินิกโคตรเจ๋งมันจะมีเลเซอร์ที่ชื่อว่า IPL มันจะเป็นเลเซอร์กำจัด
เฮ้ยทำไมมันจะกล้องเพราะคนนั้นอ่ะ นั่นดูทีวีค่ะ คือแบบโอ๊ยเราแล้ว ซึ่งเราอาจจะข้ามๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเราข้ามดีกว่าเพราะว่าเราเสร็จนะคะ โอเคถ้าตอนเรียนนะคะเราก็ประมาณ1 ชั่วโมงถึงจะเสร็จ โอ้โห มาดูกันค่ะเดี๋ยวเราจะ หรือว่าก่อนพักไว้ก่อนค่ะ โอ้ยคนเราถึงได้แค่นี้ ไม่ถึงไหนอ่ะโอเค เราต้องตั้งกล้องไว้นะคะเดี๋ยวมันไม่ได้ กำลังอร่อยเลย เราจะมาดูในนี้นะคะเพื่อเทส อาจจะเห็นว่าขาดนะคะ ตั้งไม่ได้ เดี๋ยวมาตั้งอันนี้กันเถอะค่ะอ้าวตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยว นี่นะคะ เราจะมาเริ่มทำก็กินข้าวเติมพลังกินข้าวเยอะมาก คือตอนเนี้ยเราอิ่มมาก นะคะ เออ อันนี้ <laughs> คือแบบได้นิดเดียวมากอะ แต่สงสัยเราต้องต่อ EP หน้านะคะ ถ้ามันไม่เสร็จเนี่ยเราจะ ต่อ EP หน้า ก็ไม่รู้ว่า EP หน้าจะได้ลงวันไหน อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้แต่ว่าต้องเป็นแบบช่วงเย็นๆนะคะ ว่าเราทำงานได้
โอ๊ยเงียบดิ
นี่นะคะ
เล่น Free Fire
ขีดไปแบบนี้นะคะจากนั้นแล้วก็
ถ่ายกับใครเอาจริงๆไม่เห็นมีกล้องเลย
คือแบบ มันดีมากๆกับการ มาเขียนแบบนี้นะคะโห ยังไม่เสร็จสักอัน แต่พออยู่ที่โรงเรียนนี่ขยันจริงๆ <coughs>
อันแน่ ติดอยู่นะเว้ย
อร่อย ขออนุญาตจริงๆ ตั้งอะไรไม่รู้ ตอนเดินไปเอาน้ำก่อนก็แห้งมาก
ข้าวเลยล้างไอ้กุ๊กอ่ะ โอ้คือกินน้อยแท้ ลองไปไหน
ไม่เอา
เอาเยอะเยอะ โอ้ไม่ทำตัวนี้ ข้าวเหลือไปเนี่ย ทะเบียนบ้านนั่น เพราะทะเบียนบ้านในสีไทยเอกสารไทย คนไปนี่ สำคัญอยู่ผมคนหา หาของคุกเลย
โอเคค่ะคือตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารใหม่มาทุเรียน ใครชอบทุเรียนก็อย่าลืม
ทำเกี่ยวกับการแคสเกมดิ
คอมเมนต์มานะคะ
เฮ้ยทำเกี่ยวกับเกมดิ
ทำเกี่ยวเกมอ่ะ
ถ่ายนะ
เวลาอัดบันทึกหน้าจอในโทรศัพท์อะแล้วมันไม่ขึ้นในรูปอันนั้นแล้วมันก็แชร์ไม่ได้
นั่นหรือเปล่าเมมเต็ม
เหรอ อาหารใหม่ อร่อยมาก มีความแบบ ละมุนนะคะ คืนนี้จะเป็นรายการ ASMR เรียนค่ะ คือว่าเราจะทำรายการ ASMR หรือแคทเกม ถ้าใครอยากแคทเกม คอมเมนต์มาโหวต1ถ้าใครอยากให้ ASMR คอมเมนต์มาโหวต2พิมพ์ว่า2ก็ได้นะ กลายเป็นรายการ ASMR ไปแล้ว
เสียงมัน
อร่อยมาก
เสียงใครเป็นเสียงใครวะเนี่ย <laughs> เสียงแทบเหมือนกันยังฟังไม่ออกเลย
กาแฟด้วยเนี่ย หมดแล้วไปกินก่อน
อุ้ยไก่
มาแล้วนะคะ
พี่โกหนึ่งแล้ว
ปีดิง โอเคนะคะเดี๋ยวเราต่อ EP หน้าดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เกือบจะหมดเวลาแล้วโอ้โห14 นาทีทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกันทีหน้าฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย